สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมีเครื่องมาหนึ่งตัวนะครับวันนี้เป็นเครื่องอ่าเสี่ยดามนะครับ อ่า ก็ ลื้อมาให้ซะโอ้โหแจ๋วเลยนะครับ ก็ <coughs> เครื่องนี่มีอาการน่าจะ ลูกแตกนี่นะครับผ่าซิกเลยอันนี้บอกยังไม่ค่อยเร่งเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ นี่แค่ไปธรรมดารอบเดินเบานะครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหจังวะ ก็ ยัง <coughs> มีลูกปืนเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ เยอะอยู่นะครับนี่ นี่ก็ไม่ค่อยเยอะอะไรนะครับเดี๋ยวดู โอ้ย ก็โอเคเดี๋ยวทำให้มันดีไปเลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปให้มันจบไปสักทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสเต็ปแคมใหม่ด้วยนะครับอาจจะแคมนี้น่าจะเป็นแคมขาดเนี่ยครับ เป็นแคม ซี เอ็น ซี ที่แรกนะครับ ก็ นี่นะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเป็นแคมเบอร์สองนะครับ อ่าเป็นแคมพอกนะครับเบอร์สอง อ่ะโอเคในขออนุญาต จัดการอีกแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวเราช่างต๋องก่อน อ่ะมัวจิบกาแฟฮะ อ่ะวายอ่ะ อ่ะโอเคนะผม อ่านะครับสำหรับเครื่องเสี่ยดามนะครับนี่ คอลาย ดูเอาลายมากลายน้อยดูนะครับนี่ อันนี้ก็เจียข้อด้วยนะครับเจียอ่าบูทมิเนียมนะครับ ไอ้พวกนี้มันชอบลายนะครับลายปุ๊บมันจะทำให้น้ำมันเครื่องขึ้นไม่ดีนะครับแล้วก็ชาร์ปละลายนะครับ อ่ะโอเคนะผม นะครับก็สำหรับเครื่องเสี่ยดามนะครับก็นี่ ลูกสูบเรียบร้อยนะครับนี่อันนี้ตัวเทสบ้างร้อยห้าเนาะ อ่าหลบวาล์ว ห้ามิลนะครับแล้วก็วาล์วดูดิสี่สิบสี่หก สีเสมอฝานะครับ นี่ อ่าให้ล้นๆหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร อ่า ก็เดี๋ยวตุ้มดามนะครับนี่ เสร็จแล้วตุ้มดาม นี่ครับงามเนียนๆเนียบๆนะครับเนี่ย เป็นบางตัว <laughs> บางบางตัวนะครับไม่ใช่ทุกตัวนะครับเนี่ย คนไหนลมดีก็จะดีหน่อยนะครับอันนี้อันนี้อ่าเจียไล่เบาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อย่าไปเจียมากนะครับ สาเหตุทำไมเจียมากมันเป็นไรช่างต่อ ตุ่มเนี่ยแล้วเจียมากอะลองบอกสาเหตุดิ มันจะเป็นไร
มันเบาเกิน
เฮ้ยแรงเกินนะดิแหม เอาแรงพอประมาณพอ ก็อันนี้เป็นเป็นไอตัวนี้เป็น แซด ทีนะครับเนี่ยก็จะเป็นน็อตเนี่ยนะครับทั้งหมดห้ารู เนี่ยมันสามารถหมุนใส่ได้เลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขาเจาะมาเผื่อแล้วนะครับ บางคนตกใจว่าพี่ของผมมีสามรู แต่ตุ้มใหม่ทำไมมีสองรูนะครับ มันใส่กันได้นะครับเนี่ยเขาเจาะเผื่อมาแล้วนะครับเนี่ย ลูกปืนนี่เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ เนี่ยเผื่อเสี่ยดามดูนะครับเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วเพราะว่าของเดิมมันคอนนะครับ ม้วนเดียวจบนะครับ นี่เงาควับลูกปืนนะครับ แล้วก็โม่ โม่ใช้โม่เก้าห้านะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องถามมาก่อนว่าจะกึงหรือไม่กึง ถ้ากึงมันก็จะดีหน่อย นะ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับผม อะไร ไม่ต้อง อ่ะนะครับอันนี้เป็นแคมใหม่นะครับก็เปลี่ยนทั้งเฟืองเลยเพราะว่าของเดิมเขาเชื่อมไว้ด้วยนะครับเนี่ย ผมนี่เชื่อมเองนี่แหละเพราะแคมมันหลุด นะครับ อ่าอันนี้ก็หยดน้ำมันหน่อยนะครับก็อันนี้เป็นแคมเบอร์สองนะครับ สำหรับสูบน้ำนะ เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตใส่ประกอบแป๊บนึงนะครับผมวันนี้ตุ้มดามใส่แล้วนะครับเนี่ย อ่ะโอเคครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องเสี่ยดาม หัวปลากระโห้ <laughs> เป็นไง น้ำมันเยอะขนาดนี้เลยไง เต็มถังเลยอ่ะ
เติมเติมใหม่
เป็นไง
ไม่มีมา
โอ้โหหล่อไปกี่ลิตรแล้วน่ะ เอาลงเร่งแล้ว อ้าว โอ้ยกำลังดีวะ เอ้า เอ้าพอก่อน โอ้โหร้อน เดี๋ยวลองเดินเบาหน่อยก่อน อ่ะลองประมาณนี้ดิ โอ้ย สู้จังวะ พอพอร้อนร้อน โอ้ย นี่มันพอดหรือพอดนั่นแหละโอ้ยังใหญ่เลยเนี่ย โอ้ ขึ้นไวจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินหนี โอ้โห โอ้ยร้อน พอเดี๋ยวพัง ให้แต่ของไม่เร่งพังเขาบ้าง โอ้โหเสียงพอได้ไหมเนี่ยเดินเบาดิ แม่ไอหัวปลาดุกนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โห อ่ะโอเคพอโอ้โหรำคาญว่ะแต่เป็นหูหมดเลย
เบิร์ดมันกูเสียวทะลุหน้า
ไอ้ไอ้สองตัวนี่ <laughs> เดินออกเลย <laughs> กลัวอะไรผมมาปุ๊กแล้วก็หลบสิใช่ไหมทำเหมือนไม่เคยเออ ผมเบิ้ลนี่ระเบิดขามือสองตัวนะไม่ธรรมดานะ
พุ่งออกมาแล้วเอาเหยียบนึกว่าเอา
อ่ะโอเคนะครับก็อันนี้ก็คือสเต็ปแคมเบอร์สองนะครับก็ตัวนี้ก็ถือถือว่าใช้งานดีมากนะครับ ในเรื่องกำลังนะครับหรือว่ารอบก็โอเคนะพอได้นะครับ ก็ไม่ขี้เหร่นะครับพูดกันง่ายๆเลย อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าเบอร์นี้นะครับ เบอร์เดียวนะครับหรือจะทักมาในเพจสมคิดนาดอนก็ได้นะครับอ่า โอเคนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ